สวัสดีครับทุกคนผมโหน่งนะครับจากช่อง Tour with Mir นะครับ จริงๆแล้วคือผมได้เรียนกับเกอเธ่มาแล้วเป็นเวลา หก เดือนนะครับตอนเนี้ยตอนนี้เข้าเดือนที่ เจ็ด ผมเรียน เอ หนึ่งจุดหนึ่ง เอ หนึ่งจุดสอง เอ สองจุดหนึ่ง เอ สองจุดสอง บี หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ บี หนึ่งจุดสอง นะครับ ตอนนี้ผมกำลังอยู่ในคลาส บี หนึ่งจุดสาม แต่ผมสอบ บี หนึ่ง ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ผ่านเรียบร้อย ผมก็เลยว่าอ่ะงั้นอยากทำคลิปมารีวิวเกอเธ่ดีกว่า ว่าเรียนเยอรมันกับเกอเธ่แล้วเป็นยังไงนะฮะ จริงๆอ่ะผมอยากทำคลิปนี้ตั้งแต่เดือนแรกแล้วนะครับ แต่ว่าอ่ะผมรู้สึกว่าเออไม่รู้จะพูดอะไร พอจบเดือนที่สองก็ไม่รู้จะพูดอะไร จบเดือนที่สามแล้วเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยทำตอนสอบ เอ สอง ผ่านดีกว่า พอสอบ เอ สอง ผ่านว่าโอ้ เอ สอง มันยังต่ำไป เดี๋ยวค่อยทำตอน บี หนึ่ง เอาโอเค ตอนนี้จบ บี หนึ่ง แล้ว เรามารีวิวเกอเธ่กันดีกว่า ก่อนอื่นขอตอบคำถามก่อนนะครับว่าทำไมผมถึงเรียนเกอเธ่เนาะเพราะว่าเกอเธ่นี่มันเป็นสถาบันที่ Official อ่ะมันดูมีความความเป็นทางการนะครับในการสอนภาษาเยอรมันผมก็เลยเลือกเกอเธ่แล้วก็ครูของที่นี่ก็คือทุกคนต้องจบ ซี หนึ่ง มาแล้วนะครับก็เลยเราเรียนเกอเธ่ดีกว่า แทนที่เราเราจะไปเรียนกับพวกค่ายติวทั้งหลายนะครับผมอยากเรียนแบบจากพื้นฐานเลยเอาพื้นฐานให้ได้ เพราะว่าผมไม่ได้คิดที่จะแบบจะไปเรียนเพื่อติวเนาะคือผมอยากสอบแหละใจจริงคืออยากสอบ บี สอง แหละครับ แต่ว่ามันจะสอบได้มันก็ต้องมีพื้นฐานนะเนาะ ในช่วงที่ผมเรียนอยู่เนี่ยมันมีคอร์ส เอ หนึ่ง แบบแบบสองเดือนแล้วก็แบบสามเดือน ถ้าคุณอยากเรียนแบบช้าลงคุณก็ไปเรียน เอ หนึ่ง แบบสามเดือนครับคุณจะได้เรียนแบบช้าลงถ้าคุณเข้าใจยากเนาะซึ่งในคอร์ส เอ หนึ่งจุดหนึ่ง ที่ผมเรียนเนี่ยก็มีคนในห้องสองคนนะครับที่เรียนแบบนี้เรารู้สึกว่ามันไวไปเขาเลยย้ายไปแบบสามเดือน ก็คือผมคิดว่าคุณจะเรียนได้ไหมก็คือคุณต้องเรียนก่อนนะครับแล้วคิดว่าคุณไหวไหม ถ้าไม่ไหวก็ค่อยลงไปสามเดือน แต่คลิปนี้น่าจะล้าสมัยไปแล้วนะครับ เพราะว่าปี สองพันยี่สิบห้า จะมีแค่สามเดือนเนาะจากที่ผมได้ยินมา แล้วก็ราคาคอร์สที่ผมจ่ายคือคอร์สละ เก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ แล้วก็มีค่าหนังสือ หนึ่งพันสามร้อย มั้ง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ มั้งก็ประมาณว่าคอร์สหนึ่งก็จ่ายไปหมื่นกว่าหมื่นเอ็ดอะ หมื่นเอ็ดนิดๆนะครับ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า เขาบอกว่าราคานี้จะเพิ่มขึ้นนะครับ ค่าคอร์สจะเป็น หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทมั้ง ซึ่งก็จะแพงขึ้น คอร์ส เอ หนึ่งจุดหนึ่ง ที่ผมเรียนก็คือผมเรียนตอนบ่ายนะครับ ซึ่งตอน เอ หนึ่งจุดหนึ่ง นี่คือเต็มห้องเลย ยี่สิบ คน เขาให้ max ยี่สิบ คนนะครับต่อห้อง ซึ่งก็คือเต็มเลย ยี่สิบ คน ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเด็กนักศึกษานะครับที่มาเรียน บางคนเขาก็เรียนเพื่อเพื่อ for fun เฉยๆอ่ะเพื่อความสนุกเฉยๆ แล้วก็บางคนเป็นนักศึกษาเรียนมาไว้เผื่อไว้ใช้เรียนต่อที่เยอรมันอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นแม่บ้านหรือคนที่แต่งงานกับคนเยอรมันเนาะ หรือไม่ก็คนที่มีแฟนเป็นคนเยอรมันก็มาเรียนนะครับ นั่นก็คือ เอ หนึ่งจุดหนึ่ง เนาะ ส่วนผมเรียนไปทำไม ผมเรียนไปเพื่อคิดว่า ในปี สองพันยี่สิบห้า ผมจะได้ทำ Ausbildung นะครับ ซึ่งเขาต้องการอย่างน้อย บี สอง นะครับ จริงๆ ถ้า บี หนึ่ง เหมือนจะเป็นพวกสมัครพวกพยาบาลได้นะครับ กับสาขาที่ขาดแคลนมากๆ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ถ้าเป็น บี สอง อ่ะ ก็คือโอกาสจะมีมากขึ้นนะครับ ก็คือถ้าคุณได้ บี สอง คุณจะสามารถเปิดประตูได้หลายบานขึ้นประมาณนั้น โดยคอร์สที่ผมเรียนก็คือคอร์ส Intensive นะครับ ก็คือว่าวันจันทร์ถึงศุกร์ เรียนทุกวันเลย เรียนจันทร์ถึงศุกร์วันละ สาม ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีพักครึ่งชั่วโมง ก็คือ สัปดาห์หนึ่งก็ สาม ห้า สิบห้า สัปดาห์ละ สิบห้า ชั่วโมงนะครับ ช่วงแรกๆก็เรียนบ่าย ก็ไปตอนบ่ายครับ ช่วงหลังๆก็เรียนเช้าเนาะ เพราะว่าตั้งแต่ เอ สองจุดสอง ขึ้นมาคือผมได้เรียนเช้านะครับ เพราะว่า เขาไม่เปิดบ่าย ช่วงบ่ายนี้ส่วนมากเขาจะเปิดแค่ เอ หนึ่ง หรือไม่ก็ เอ สอง บางระดับนะครับ ซึ่งหลังจากเรียน เอ หนึ่งจุดหนึ่ง พอ เอ หนึ่งจุดสอง คนก็จะเริ่มลดลงลดลงเรื่อยๆนะ ก็ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะครับ คนเขาอาจจะมีธุระกัน แล้วว่าเขาอาจจะเลิกเรียนกันไปนะครับ ในห้องเรียนเนี่ยคุณคุณจะใช้หนังสือนะครับ ก็คือหนังสือ Momenter นะฮะ คือ ใช้หนังสือนี้เรียน แล้วก็บางทีอาจจะมีชีต แล้วก็อาจจะมีเกมหรือกิจกรรมในห้องบ้างนะครับ ก็คืออาจจะแบบได้คุยกับเพื่อนในที่เราอยู่อยู่ในห้องด้วยกัน หรือว่า ในโต๊ะเดียวกันนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกในคลิปนี้จริงๆแบบเรียวๆเลยก็คือว่าในห้องการเรียนในห้องมันไม่พอครับ เรียนในห้องผมคิดว่า เอ หนึ่ง ถ้าคุณเรียนแค่ในห้อง กับ เอ สอง เงี้ยแล้วไปสอบก็น่าจะผ่านนะครับ ถ้า เอ หนึ่ง กับ เอ สอง แต่ถ้าเป็น บี หนึ่ง เนี่ยจะเริ่มยากนะครับ ผมว่ามันจะเริ่ม เป็นไปไม่ได้แล้วที่เราจะที่เราจะไม่เรียนนอกห้องอ่ะก็คือคุณกลับบ้านไปคุณต้องทบทวนต้องจำคำศัพท์ใหม่ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็อ่านโน่นอ่านนี่ หรือฟังโน่นฟังนี่เป็นภาษาภาษาเยอรมันด้วยตัวเอง คือการที่คุณมาเรียนเกอเท่เรียนแค่ในห้องเรียนน่ะมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะสามารถใช้ภาษาเยอรมันได้จริงๆนะครับ เพราะมันไม่ใช่การเรียนตัวต่อตัวนะมันเป็นการเรียนแบบ มีเพื่อนในห้องอ่ะ ก็คือถ้าสมมุติว่าคุณมีแฟนเป็นคนเยอรมันอะไรเงี้ยก็ใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ก็คุยกับเขาเป็นภาษาเยอรมัน แล้วก็บอกว่า อย่าเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ผมเนี่ยไม่มีแฟนเป็นคนเยอรมันไงผมแฟนผมก็คนไทยนะครับ ก็อาจจะใช้วิธีการคุยกับตัวเองนะฮะในเวลาว่าง <laughs> มันได้ผลไหมมันก็น่าจะได้ผลระดับหนึ่งแหละ เพราะว่าการที่เราพูดกับตัวเองแล้วก็พูดกับตัวเองอ่ะมันก็ทำให้เราบางครั้งเราคิดออกมาเป็นภาษาเยอรมันนะครับ แต่ข้อเสียของการทำอย่างนี้ก็คือมันไม่มี feedback เราไม่รู้ว่าเราพูดถูกหรือเราพูดผิดฮะก็แต่ก็แต่ก็อย่าไปกังวลถ้าในช่วงแรกๆนะฮะ ตัวที่ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง นี่ส่วนมากจะเป็นการเน้นเน้นการทำแบบฝึกหัดประสบการณ์ของผมที่ผ่านมานะของ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง เอ หนึ่ง นี่จะทุกอย่างเป็นเรื่องใหม่ครับทุกอย่างเป็นเรื่องยากจะไปค่อนข้างช้านะผมจำได้ว่าครูพาไปค่อนข้างช้านะครับก็คือ มันก็ได้แหละเขาก็พาทำแบบฝึกหัดพาทำโน่นนี่นั่นเนาะให้ฝึกกับเพื่อนในห้องเงี้ย จะช้าๆหน่อยนะครับ เอ หนึ่ง อารมณ์จะช้าๆทุกคนไปด้วยกันส่วน เอ สอง นี่ครูที่สอน เอ สองจุดหนึ่ง นี่พาไปเร็วมากถามว่าถูกใจผมไหมถูกใจนะครับแต่อาจจะไม่ถูกใจคนอื่น คือเขาพาไปเร็วมากๆแล้วก็ เอ สอง นี่จะค่อนข้างยากกว่า เอ หนึ่ง เยอะนะครับ ผมรู้สึกว่า เอ สอง นี่คือความยากมันแบบกระเถิบขึ้นมาเยอะเพราะว่ามันมีเรื่องใหม่ๆแบบเรื่อง adjective declination นะฮะ อ๋อนั่นมัน A สองจุดสอง เอ สองจุดหนึ่ง อาจจะยังไม่ยากเท่าไหร่เนาะ แต่ว่า เอ สอง นี่คือยากกว่า เอ หนึ่ง เยอะ คือก้าวกระโดด และ B หนึ่ง ก็คือยิ่งยากกว่าเดิมอีกนะยิ่งยากกว่า เอ สอง อีกนะเพราะว่ามันมีคำศัพท์ที่ต้องจำเยอะนะครับอย่างที่ผมบอกครับถ้าแค่เรียนในห้องอย่างเดียวมันไม่ได้อะมันไม่สามารถที่จะสอบผ่าน คือคุณอาจจะสอบผ่านในห้องแต่ว่าการที่คุณสอบวัดระดับ มันอาจจะไม่ผ่านนะครับ ถ้า เอ หนึ่ง เนี่ยน่าจะผ่านแน่นอนผมผมผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณเรียนในห้องเรียนแค่ในห้องอ่ะแล้วสอบ เอ หนึ่ง อ่ะผ่านแน่นอนถ้าคุณตั้งใจนะครับ เอ สอง นี่อาจอาจจะมีลุ้น แต่ B หนึ่ง เนี่ยถ้าคุณเรียนแค่ในห้องแบบไม่ทบทวนนอกห้องเลย ผมว่า ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่คุณจะสอบผ่านนะครับนอกจากคุณจะโคตรเทพผมมีเพื่อนในห้องที่สอบ B หนึ่ง ด้วยกันนะฮะสอบด้วยกันเขาก็ไม่ผ่านบาง part นะครับก็คือเขาก็ต้องสอบใหม่เนาะแต่ B หนึ่ง มันสอบแยก part ได้ครับก็เลยอาจจะไม่เป็นไรสำหรับเขานะครับ ในเกอเท่เดี๋ยวนี้มันจะมีคอร์สออนไลน์ด้วยนะครับถ้าคุณไม่สะดวกที่จะมาที่เกอเท่ที่ เอ็ม อาร์ ที ลุมพินีนะครับคุณก็สามารถเรียนออนไลน์ได้ผมคิดว่าสำหรับผมนะเรียนออนไลน์ไม่ work นะ <laughs> คือการที่คุณมาที่เกอเท่ทุกวันเอาตัวมาที่เกอเท่เนี่ยคือเหมือนเป็นการฝึกวินัยของตัวเองในตัวนะครับเพราะว่า ตอนเริ่มต้นเนี่ยคุณอาจจะแบบมี motivation เนาะคุณอาจจะแบบแรงจูงใจสูงส่งแต่เชื่อผมเถอะคุณผ่านไป สองสาม เดือนนี้คุณจะเริ่ม โอ้ย อีกแล้วเหรอ ต้อง ทำทำอีกแล้วเหรอ ซึ่งการที่เราเรียนออนไลน์เนี่ยมันแบบ มันง่ายเกินไปไงเราแค่เปิดคอมแต่ว่าการที่เรามาเรียนแบบ onsite อย่างเงี้ยมาเรียนที่เกอเท่โดยตรงเนี่ย มันเป็นการฝึกวินัยคุณต้องตื่นเช้าคุณต้องไป นั่งนั่งรถเมล์นั่งรถไฟฟ้าไปนะครับแล้วก็ ไปเจอเพื่อนจริงๆซึ่งครูที่สอนผมในเกอเท่เนี่ยเขาก็ชอบบอกนะครับว่าเขาสอนออนไลน์เป็นเรื่องยากกว่าในการสอน onsite เพราะว่า สอนออนไลน์เนี่ย ไม่ค่อยรู้นะครับว่านักเรียนน่ะได้จริงๆไหมเพราะว่ามันไม่สามารถเดินดูได้เหมือนในชีวิตจริงนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับอย่าเรียนออนไลน์เนาะถ้าคุณอยู่ถ้าคุณอยู่กรุงเทพแล้วอยากเรียนแนะนำให้เรียน onsite เท่านั้นนะครับ ถ้าถามว่าคุ้มค่าไหมสำหรับเงินที่จ่ายไป คอร์สละหมื่นนิดๆผมว่าก็คุ้มค่านะครับ เพราะว่าผมเรียนมาหกคอร์สแล้วเนาะซึ่งก็เสียตังค์เยอะฮะเกือบเกือบ เจ็ดหมื่น แล้วนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าเพราะว่าผมก็สอบได้ นะครับสอบสอบระดับ B หนึ่ง ได้ แค่ค่าสอบ B หนึ่ง ก็ก็แพงนะครับสำหรับสำหรับนักเรียนเกอเท่ก็ หกพัน หกพันหนึ่งร้อย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ การที่มาเรียนที่เกอเท่มันก็ทำให้เราได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆนะครับ แล้วก็แบบมีรู้จักคนเก่งด้วยนะฮะ ผมแบบมีความนับถือมากเลยแบบคนที่ผมเคยเรียนด้วย แต่ตอนนี้เขาไม่เรียนแล้วแล้วเขาแบบเขาเก่งอ่ะ แบบเรา มันเป็น inspire ให้แบบเราจะให้เก่งแบบเขาอ่ะ การที่เราจะเก่งแบบเขาได้แบบเราต้องเราต้องกลับไปทบทวนอะไรเงี้ยเออมันก็ดีนะครับ การที่เรามาเห็นเพื่อน onsite เนี่ย เห็นเพื่อนได้คุยกับเพื่อนที่เป็นตัวเป็นตนจริงๆอ่ะมันก็ ทำให้เรามีแรงบันดาลใจที่จะไปต่อไปนะฮะแรงบันดาลใจที่เราจะเก่งขึ้นเนาะแล้วเพื่อนก็อาจจะได้รับแรงบันดาลใจจากเราด้วยนะครับก็ก็เป็นเรื่องที่ดี ซึ่งคุ้มนะ ผมว่าคุ้มเดือนละหมื่นที่จ่ายไปหมื่นเอ็ด แล้วก็ถ้าถามผมว่าภาษาเยอรมันยากไหม ตอบง่ายๆเลยครับว่ายาก <laughs> เอางี้เลยเหรอ โอเค ยากไหมยากแต่ยากมากหรือยากน้อยนะครับ มันขึ้นอยู่กับ ความในความคิดเห็นของผมนะ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยเก่งภาษาอังกฤษหรือเปล่า ถ้าคุณเก่งภาษาอังกฤษนะครับ เยอรมันจะไม่ยาก เท่ากับคนที่ไม่เก่ง คุณเข้าใจที่ผมพูดไหม ถ้าภาษาอังกฤษคุณดี คุณมีแนวโน้มที่จะเรียนเยอรมันได้เข้าใจเร็วกว่า คนที่ ไม่เก่งภาษาอังกฤษ อ่า ต้องประมาณนั้น เพราะว่าภาษาอังกฤษก็เป็นภาษาที่ค่อนข้างมี grammar ที่มี grammar เยอะ ที่มี grammar point เยอะ แต่ grammar point อาจจะแบบไม่ได้ strict ไม่ได้แบบเคร่งเหมือนเยอรมันมากนะครับ แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นได้ แล้วก็คำศัพท์หลาย ๆคำในภาษาอังกฤษในเยอรมันคล้าย ๆ กันเลย อย่างเช่นเฮีย ก็เฮียเหมือนกันในเยอรมันเนาะแค่สะกดต่างกัน motivation อย่างเงี้ยภาษาอังกฤษ ภาษาเยอรมันก็เขียนเหมือนกันแค่ออกเสียงคนคนละแบบ motivation ประมาณนั้นนะฮะ หลาย ๆคำเลยในภาษา อังกฤษภาษาเยอรมันนี่คล้าย ๆ กัน ถ้าคือถ้าคุณเก่งภาษาอังกฤษ ถ้าคุณได้ภาษาอังกฤษเยอรมันเนี่ยจะไม่ยากสำหรับคุณเท่ากับคนที่ไม่ได้ ซึ่งผมสังเกตมานะครับ ถ้าคนที่แบบเรียนเยอรมันแล้วแบบเข้าใจช้าไม่ค่อยเข้าใจอย่างเงี้ยคือคนนั้นน่ะเขาจะไม่ค่อยได้ภาษาอังกฤษเป็นความจริงหรือเปล่า ก็ลองคอมเมนต์ดูนะฮะซึ่งซึ่งซึ่งมันยากแหละ ซึ่งภาษาเยอรมันมันยาก ผมไม่ได้บอกว่ามันง่ายนะ นั่นแหละ แต่ถ้าคุณได้ภาษาอังกฤษ มันจะง่ายง่ายกว่าคนที่ไม่ได้ อ่า ประมาณนั้น แต่มันยาก เอาเอาเอาความจริงมาบอกเลยเนี่ยคือมันยากมันยากจริงๆนะฮะก็ไม่ไม่ได้อยากโกหกนะ โอเคตอนนี้ผมก็พยายามเรียนระดับ บี หนึ่งจุดสาม ต่อไปครับแล้วก็ต่อไปก็น่าจะได้เรียน บี สอง ซึ่งถ้าคุณมีคำถามอะไรนะฮะก็รบกวนคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผม ว่างๆผมจะมาตอบเนาะเกี่ยวกับเรียนเยอรมันถ้าผมตอบได้นะถ้าผมตอบได้อ่าผมจะตอบก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่แวะเข้ามารับชมคลิปผมนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณสามารถตัดสินใจได้ว่าจะเรียนเกอเธ่หรือไม่เรียน ซึ่งผมคิดว่าคุณมาเรียนเถอะแล้วเดี๋ยวคุณจะรู้เองว่ามันเหมาะสำหรับคุณไหมนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับ